แล้วแต่ สไตล์นะครับผม คือผมเป็น oncall วันนี้นะ percentile 99 latency ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะต้องเข้าไป ครับ อ๋อครับผมครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับผม ครับขอบคุณครับผม ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับผมที่ผมได้พูดถึงโปรแกรมเมอร์กับการอยู่เวร oncall วันนี้ผมอยากจะพูดถึง อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือหลักปฏิบัติและกฎกติกามารยาทของโปรแกรมเมอร์เมื่ออยู่ในเวร oncall นะครับผมซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นกฎที่เขียนไว้อะไรอย่างเป็นทางการที่ไหนหรอกแต่ว่าเป็นสิ่งที่รู้กันเองในหมู่ Developer ซึ่งเราควรจะรู้ไว้เพราะว่าถ้าหากว่าเราเกิดไปทำอะไรที่มันผิดกติกามารยาทแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมงาน พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ความแปลกอย่างหนึ่งของการอยู่เวร oncall เนี่ยก็คือแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มีผลกระทบจริงต่อชีวิตของโปรแกรมเมอร์ในทีมนะครับแต่คนในทีมเนี่ยทุกคนจะพยายาม ไม่ทำให้มันเป็นเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องใหญ่จนเกินไปนักก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่ให้คนในทีมมาทะเลาะกันเพียงเพราะเรื่องของการ oncall นะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่าการ oncall จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความร่วมมือร่วมใจของคนภายในทีมทุกคนต่างก็เสียสละ แต่ละคนมาช่วยกันอยู่ oncall เพื่อประโยชน์ของทีมโดยส่วนรวมนะครับดังนั้นถ้าหากว่า ในทีมเนี่ย เกิดการทะเลาะกันเพียงเพราะเรื่องการ oncall แล้วเนี่ยเรื่องใหญ่กว่านี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ฟีเจอร์ที่จะทำเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย เป็นทำไม่ได้หรอกถ้าขนาดแค่เรื่อง oncall ยังตกลงกันไม่ได้นะครับผม ดังนั้นมารยาทข้อแรกของการอยู่ oncall ก็คือ ไม่ว่าจะกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับการ oncall เนี่ยควรจะรักษาบรรยากาศภายในทีม จากแรกเลยครับข้อหนึ่งก็คือ เราไม่ควรจะไปนั่งคิดเล็กคิดเล็กคิดน้อยว่าใครกำลังได้เปรียบใครกำลังเสียเปรียบในทีมในการอยู่ oncall นะครับมันไม่ควรจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรถ้าเกิดว่าแบบ1เดือนนี้มีคนหนึ่งได้ oncall 6วันมีคนหนึ่งได้ oncall 8วันหรือว่า มีเมื่อวานนี้เพื่อนคุณอยู่ oncall แล้วไม่มี issue อะไรเกิดขึ้นเลยเขาก็อยู่สบายๆพอมาวันนี้คุณอยู่ oncall มี issue มากมายเกิดขึ้นคุณวิ่งหัวปักหัวปั๊มทั้งวัน มันไม่ควรจะมีความคิดเล็กคิดน้อยว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมหรืออะไรอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมก็คือรักษาบรรยากาศภายในทีมวันนี้คุณอาจจะได้ oncall เยอะกว่าเพื่อนไป2วันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนหน้าคุณก็อาจจะได้น้อยกว่าเพื่อน2วันก็เป็นไปได้คือต่างคนต่าง ช่วยเหลือกันและกันไม่ได้ทำให้มันเป็นเรื่องของการที่จะต้อง เปรียบเทียบว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบในทีมพยายามรักษาบรรยากาศภายในทีมคิดซะว่าเรากำลังอยู่ร่วมกันเรากำลังเสียสละร่วมกันเพื่อประโยชน์ของทีมนะครับผมนั่นคืออย่างแรกก็คือ อย่าให้มันเป็นเรื่องอย่าตึงเกินไปว่างั้นเถอะ ปล่อยบ้าง มารยาทข้อต่อไปนะครับก็คือมารยาทในการขอแลกเวรนั่นเอง ซึ่งโดยปกติเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วล่วงหน้านะครับว่าเวรของเราจะอยู่วันไหนวันไหนมันจะมีระบบให้ดูอาจจะเป็นเว็บหรืออาจจะเป็น แอปพลิเคชันอย่างใดอย่างหนึ่งของบริษัทว่าณ ล่วงหน้าเดือน2เดือนเราจะมีเวร oncall วันไหนบ้างนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่า วันศุกร์หน้าวันศุกร์นี้เราจะไม่ว่างนะครับผมอาจจะเป็นการลาทั้งวันไปเลยหรือว่าอาจจะเป็นตอนเย็นเราอาจจะมีธุระอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนเย็นขึ้นมาปั๊บเกิดระบบถึงคราวซวยระบบมีปัญหาตอนนั้นพอดีเกิด oncall โทรขึ้นมาคุณก็จะอาจจะไม่ได้รับสายหรืออาจจะเข้าไปแก้ไขปัญหาไม่ได้ ดังนั้นเราก็ไม่อยากเสี่ยงเราก็เลย ขอแลกเวรวันศุกร์นี้ซะกับคนอื่นนะครับผมโดยปกติ ระบบในการจัดตารางเวรเนี่ยเขาจะอนุญาตให้ทุกคนในทีมสามารถจะไป edit ได้เองก็คือเปลี่ยนเวรได้เองเพื่อความคล่องตัวนะครับอาจจะขอปั๊บขอเพื่อนขอแลกเวรหน่อยก็แลกกันได้เลยปั๊บทันทีโดยไม่ต้องมี process อะไรมากมาย มารยาทก็คือ คุณจะ edit ตารางเวรเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อคุณได้รับความเห็นชอบจากคนที่จะไปแลกเวรด้วย เท่านั้นนะครับผมคุณไม่สามารถไป edit มั่วซั่วได้ครับจะโดนตบกะโหลกเอาได้นะครับ ถ้าคุณจะ แลกเวรที่คุณจะแลกเนี่ยเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ คุณก็ควรจะเอาไปแลกเวรกับเพื่อนที่เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกัน ถ้าเวรที่คุณจะแลกของคุณเนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์คุณก็ควรจะไปแลกเวรกับเพื่อนที่เป็นที่อยู่ในวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะ ว่าถึงแม้ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย มันมีแนวโน้มว่าระบบจะมีปัญหาน้อยกว่า ในช่วงที่ระบบมันอยู่ในวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ตามแต่ว่า คนก็ไม่อยากไปอยู่ oncall วันเสาร์อาทิตย์อยู่ดีเพราะว่ามันเป็น เวลาที่เขาควรจะใช้อยู่กับครอบครัวหรือเอาไปทำอย่างอื่นนะครับผมการที่อยู่เวร oncall วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยถึงแม้ว่าระบบมันอาจจะ มีปัญหาน้อยมีโอกาสเกิดปัญหาน้อยแต่คุณก็ต้องอยู่ standby อยู่รออยู่ในที่ที่คุณสามารถที่จะเข้า access ระบบของคุณได้อย่างรวดเร็วอยู่ดีนะครับไม่สามารถที่คุณจะแบบอยู่ oncall วันเสาร์แล้วไปปีนเขาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับดังนั้นคนก็ไม่ค่อยอยากอยู่ oncall วันเสาร์อาทิตย์อยู่ดีนะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้ามีคนมาขอ แลกเวรกับคุณเนี่ย มันมีหลักการอะไรที่แบบว่าจะให้หรือไม่ให้ในการขอแลกเวรอันนี้มัน แล้วแต่ สไตล์นะครับผม โอ้โห พูดปั๊บ คือผมเป็น oncall วันนี้นะ ก็ oncall เข้าผมเลยทันที โอเค อะไรเนี่ย percentile 99 latency ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะต้องเข้าไปดู เดี๋ยวระบบ on call center เขาต้องดูกันแหละว่าควรจะเรียกไหม แต่ผมว่าเรียกแหละ เดี๋ยวผมก็ต้องเปิดเน็ตบุ๊กผมรอเลย เข้าไปดูว่าระบบมันเป็นยังไง อยู่ อ่ะ โทรแล้ว <laughs> ครับผม ครับ อ๋อ ครับผม ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับผม ครับ ขอบคุณครับผม กลับมาพูดเรื่องของเราต่อว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาขอแลกเวรแล้วเนี่ยควรจะให้ไม่ให้อย่างไรนะครับ อันนี้ผมอย่างที่ผมบอกไว้มาแล้วแต่สไตล์ของแต่ละบุคคลเลยครับ บางทีบางคนเขามี plan ยาวเป็นเดือน 2 เดือนล่วงหน้านะครับ อันนั้นก็จะยากหน่อยที่เขาจะมาแลกเวรกับคุณได้ เพราะว่า plan เขาได้วางไว้แล้ว เขาไม่อยากจะเปลี่ยน plan นะครับผม แต่สำหรับอย่างผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ plan อะไรมากมายมากนักในชีวิต เพราะฉะนั้นมีเพื่อนมาขอแลกเวรตอนไหน ผมก็แลกได้ เพราะว่าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรจะต้องทำล่วงหน้าขนาดนั้นนะครับผมซึ่งตอนที่ผมทำงานอยู่ที่ไอร์แลนด์เนี่ย ผมจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงไม่รู้ด้านดีหรือด้านไม่ดีนะครับว่าเป็นคนที่แลกเวรง่าย ก็จะมีคนมาขอแลกเวรบ่อยนะครับ มีเรื่อง ตลกอันหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังคือตอนที่ผมทำงานที่ไอร์แลนด์นะครับผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งจะช่วงหนึ่งเขาจะมาแลกเวรกับผมบ่อยมากประมาณ 5-6 ครั้งได้ถ้าผมจำไม่ผิด ก็วันนี้แลกวันจันทร์อังคารวันนี้แลก ส่วนมากจะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับที่เขามาแลก ซึ่งผมก็เป็นคนที่แลกง่ายอยู่แล้วเขาก็เอ้ยเปลี่ยนไปสลับไปมาไม่ได้ว่าอะไร แต่พอหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ลาออก แล้วก็ผมมารู้ทีหลังว่าไอ้ที่เขาแลกเวร5-6 วันน่ะก็คือเขาแลกเวรเพื่อไปสัมภาษณ์ interview session remote นะครับเพราะว่ามันต้องเป็นหลายหลาย round ก็ round ที่1 round ที่2ด้วย3วันไหนที่มันตรงกับเวรเขาก็จะมาแลกกับผม แล้วตอนวันที่ <laughs> เขาออกจากบริษัทเขาก็แบบทักมาส่วนตัวว่าเฮ้ยขอบคุณมากเลยนะเนี่ยคุณแลกเวรกับผมผมได้คุณช่วยเหลือมากเลยในตอนที่ผมระหว่างที่ผมสัมภาษณ์ให้ผมสามารถแลกเวรแล้วไปสัมภาษณ์ได้ <laughs> เขาบอก โอเค <laughs> ยินดีที่ได้ช่วย <laughs> นะครับก็แล้วแต่สไตล์ว่า ใครอยากแลกง่ายหรือไม่ง่ายอย่างไรไม่ได้มีกฎเกณฑ์แน่นอนตายตัวนักนะครับผมมารยาทข้อถัดไปที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือการจัดเวร oncall หรือการแลกเวรเนี่ยบางครั้งมันมีการคำนึงถึง factor ส่วนบุคคลของแต่ละคนเข้าไปด้วยนะครับผมคือมันเป็น culture ของทีมนี่แหละมันไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์อะไรนักหรอกก็สมมุติว่ายกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันมีช่วงหนึ่ง คนในทีมเขา ภรรยาเพิ่งคลอดนะครับผมเขาต้องใช้เวลากับเด็กเกิดใหม่พอสมควร แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยุ่งยากในชีวิตนั้น คนในทีมก็บอกว่าเอ้ยช่วงนี้คุณ เราอยากจะ ยกคุณออกจาก rota oncall ไปก่อนนะ ไม่ต้องเข้ามายุ่งเลย เดี๋ยวพวกเราช่วยกันส่วนนี้เองคุณไปโฟกัสกับ ลูกที่เพิ่งคลอดดีกว่า กับภรรยาดูแลภรรยาที่บ้านดีกว่านะช่วงนี้ เราทุกคนในทีมยินดีที่จะ support คุณในช่วงนี้ว่ายกคุณออกจาก oncall ไม่ต้องมาอยู่ oncall เลย เดี๋ยวพวกเราจัดการกันเองนะครับผมนั่นก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของการ manage on call ที่มีการคำนึงถึงไอ้ factor ส่วนบุคคลเข้าไปด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการรักษาบรรยากาศของทีม มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรตายตัว และไม่มีใครมาคิดว่าจะเอาเปรียบเสียเปรียบอะไรกันนะครับผมเราช่วยเหลือกัน ถ้าอยู่บางคนอยู่ในช่วงที่สถานการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องส่วนตัวของชีวิต อยากจะขอ หยุดยาว ด้วยอะไรบางอย่างก็ตามในเหตุผลในชีวิตเป็นเรื่อง factor ส่วนตัวของเขา แล้วก็ยินดีที่จะ support ว่าคุณ ช่วงนี้คุณไม่อยู่ใน oncall เดี๋ยวพวกเราช่วยกัน ช่วงนี้ไปก่อนนะครับ และถ้าในอนาคตข้างหน้าถ้าว่ามีคนอื่น มีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้อีกว่ามี personal issue ว่าอาจจะต้องไม่อยู่ใน on call เนี่ยคนอื่นๆก็จะช่วยกัน support ในช่วงนั้นไปนะครับผมแล้วก็เป็นบรรยากาศในการ manage การ on call ถ้าเกิดว่าเราต้องการคนมาเปลี่ยนเวรกับเราอย่างกระทันหันแล้วแลกไม่ทันเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับผมโดยเคสโดยทั่วไปเลยก็คือเคสที่ป่วยแบบว่าตื่นขึ้นมา ไข้ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ จำเป็นต้องหาคนอื่นมาอยู่เวรแทนเราเพราะเราจะลาป่วยนะครับในกรณีนี้เนี่ยทีมจะเข้าใจกันเลยว่าคุณสามารถที่จะไปโพสต์ลง Channel ของทีมเลยอาจจะเป็น Slack หรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรก็ตามที่เป็น Communication ระหว่างทีมว่าวันนี้คุณป่วยนะ และเป็น on call ช่วยทีมช่วยหาคนมา cover แทนด้วยนะครับผมสามารถพิมพ์ไปได้เลยไม่ใช่ว่าคุณแบบไข้ขึ้นสูงแล้วคุณจะไปนั่ง ping หาคนมาแลกของคุณไม่ใช่นะครับผมก็คือหลักปฏิบัติก็คือโพสต์ไปเลยว่าป่วยไม่สามารถ on call ได้วันนี้ช่วย ให้ทีมช่วยหาคนมา cover แทนด้วยนะครับทีมก็จะ cover หาตกลงกันเองทีมว่าเฮ้ยมีใคร volunteer ไหมจะมา cover on call ของคนที่ป่วยในวันนี้กับทีมก็จะมีคนอาสามา ช่วย cover ให้นะครับผม มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยอยู่แล้ว วันนี้ผม cover เวลาคุณป่วย วันหน้าผมป่วยคุณก็จะ cover ผมประมาณนี้ก็เป็นการช่วยเหลือกันในทีม คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าป่วยขึ้นมากระทันหันเนี่ย รักษาสุขภาพตัวเองเป็นหลัก ไม่ใช่ว่า on call จะเป็นคอขาดบาดตายแบบคุณจะต้องหาเวรมาแลกไม่ได้ไม่งั้นหักป่วยไม่ใช่นะครับผมถ้าคุณป่วยวันนั้นขึ้นมาคุณโพสต์ในทีมเลยว่า ผมจะลาป่วยนะ หาคน cover on call ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวทีมจัดการเองครับผมหลักปฏิบัติข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็น on call ในวันนั้น แต่ถ้าหากว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหา ที่เกิดจากโค้ดของคุณ หรือเป็น ผลจากการ action อะไรบางอย่างของคุณที่คุณทำเนี่ย คุณควรจะอาสาเข้าไปช่วยเหลือ oncall ในการแก้ปัญหานะครับผมว่ามัน make sense อยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีใครในทีมที่จะสามารถรู้ทุกอย่างในทีม 100%สิ่งที่ story ที่คุณทำหรือ functionality ที่คุณ deploy บน prod เนี่ย มันก็เป็นคุณที่รู้ดีที่สุดในทีม ดังนั้นคนที่อยู่ oncall เพื่อนของคุณที่อยู่ oncall ในวันนั้นเขาเจอปัญหาปั๊บเขาก็อาจจะรู้แค่ประมาณ 60-70%เขาอาจจะแก้ไม่ได้ ถ้าคุณเห็นว่าเฮ้ยปัญหานี้แล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดจากผมนี่นะ เป็นโค้ดของผม หรือเป็นสิ่งที่ผม config ไว้เมื่อวานนี้ คุณควรจะอาสาเข้าไปช่วยเหลือดูแล oncall ช่วยเหลือ คนที่เป็น oncall เพื่อดูแลแก้ปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าปัญหาแม้ว่าจะเกิดเป็นโค้ดของคุณแล้วคุณก็จะแบบมันก็ฉันไม่ได้เป็น oncall วันนี้นี่คุณก็แก้ไปสิไปอ่านโค้ดเอาแล้วกันไม่ใช่นะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ oncall แต่ถ้าสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงเนี่ยคุณควรจะอาสาเข้าไปช่วยดูแลแก้ไขนะครับผม มีบางคนขนาดว่าเฮ้ย issue นี้ผมทำเอง oncall ไม่ต้องเดี๋ยวผมลุยเอง2-3ชั่วโมงนี้ผมขอ debug investigate แล้วเก็บแล้วผมจะแก้เอง อย่างนั้นเลยหลาย ๆ คนนะครับผมมันเป็นการเขาเรียกอะไรเป็น accountability ของคนในทีมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างคุณจะปัดให้ on call ไปดูแลนะครับผม คือถ้าผมจะบอกว่า ถ้า ขั้นกว่าขั้นสุดเลยนะของที่ผมเคยเห็น ก็ที่ผมทำงานที่ Amazon ที่ไอร์แลนด์ เวลา on call เจอ bug หรือเจออะไรที่มันแบบแน่นอนว่าจะเป็น bug หรือเป็นสิ่งที่แบบจะต้อง มีแค่คนไม่กี่คนที่คือดู เขาดูใน commit ของโค้ดแล้วเห็นชื่อเนี่ย เขาสามารถที่จะ สั่ง paging ยิง notification ไปที่คนคนนั้นให้ตื่นขึ้นมาดูได้เลย แบบว่า search มาปั๊บเฮ้ยอันนี้น่าจะ bug หรือ search ขึ้นมาปั๊บอันนี้คนนี้เพิ่งแก้ไปเมื่อวานนี้ทำไมแก้ล่ะ ไม่ make sense นี่ มันทำให้เกิดปัญหา เขาสามารถที่จะสั่ง paging system ระบบการ on call ยิง alert เข้าไปแล้วปลุกให้คนที่เขียนโค้ดนั้นตื่นขึ้นมาทำงาน มาช่วยแก้ไขได้เลย ถ้าเขาเห็น ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับผม <coughs> ก็คือเป็น judgment call เลยว่า เฮ้ย อันนี้ on call เห็นว่ามันต้องปลุกคนนี้นะเขาปลุกได้ ปลุกข้ามทีมยังได้เลยที่ Amazon ปลุกข้ามทีมเลยได้ข้ามทีมเลยนะครับ search ป๊บ โปรเจกต์กับผมใช้ storage อันหนึ่งเป็น backend แล้ว storage มีปัญหาผมสามารถที่จะยิง notification ไปที่อีกทีมหนึ่งเพื่อปลุกคนในทีมมันขึ้นมาดูได้เลยทันทีอันนี้คือขั้นกว่าสูงสุดเลย <laughs> ครับผมอันนี้ สำหรับคนที่เราที่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็อาจจะแค่ประมาณว่าเฮ้ยลองมี alert เกิดขึ้นใน system ก็ไม่ใช่ว่าผลักให้ on call อย่างเดียวก็ชะเง้อดูสักหน่อยมันเกิดจากอะไร ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นจากเราเนี่ยเราก็เสนออาสาเข้าไปแก้ไขนะครับผมว่าเอ้ยอันนี้มันโทษทีเพื่อนมันเราทำอันนี้เองแหละเดี๋ยวเราดูให้คุณนายไปดูissue อื่นเลยนะ ดังนั้นครับผมก็เป็นมารยาททั่วไปในการ ทำงานร่วมกันกับ oncall นั่นเองนะครับ ก็จะมีฝากไว้แค่นี้ครับ จริงๆมีอีกหลายอย่างที่อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับ oncall นี้แต่อาจจะ อยากให้วิดีโอมันสั้นหน่อยเดี๋ยวยกไปเป็นวิดีโออื่นละกันครับผมอันนี้ขอบคุณครับ